ผีบังบด ตอนที่สอง เสียงแคนยามค่ำ เสียงแคนแว่วเบาๆ ลอยมากับสายลมเย็น ผ่านตาแสงนั่งอยู่บนระเบียงบ้านไม้ไผ่ เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังอยู่รอบตัว ข้าวเหนียวเหนียวนุ่ม ปนปลาเผ็ดหอมถูกจัดวางบนใบตองอย่างประณีต กินข้าวก่อนเด้อพ่อใหญ่เดี๋ยวแลงๆสิพาไปเบิงการฟ้อนผี หญิงสาวคนหนึ่งกล่าวเสียงอ่อน เขาไม่ได้ปฏิเสธ เพราะความอ่อนโยนในน้ำเสียง กับแววตาแสนบริสุทธิ์ของพวกเธอทำให้เขาไว้วางใจอย่างประหลาด ค่ำคืนในหมู่บ้าน ยามค่ำมาเยือน เสียงแคนดังขึ้นจริง ๆ บนลานกว้างหน้าศาลาหลังหนึ่ง หญิงสาวนุ่งซิ่นงามเริ่มฟ้อนรำบนรอบต้นเสาไม้ใหญ่ที่กลางลาน มีเสียงลมหายใจบางเบา และกลิ่นหอมประหลาดเหมือนดอกไม้ป่าผสมกำยาน ผ่านตาแสงเริ่มรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อย พ่อใหญ่สิได้อยู่ที่นี่กับเฮาตลอดไปบ่เสียงกระซิบเบาๆดังข้างหู แต่รอบตัวเขากลับไม่มีใคร ความจริงเริ่มเผย ผ่านตาแสงมองรอบตัวอีกครั้ง เขาเริ่มสังเกตว่า ไม่มีชายคนไหนอยู่ในหมู่บ้านเลย และในบางมุมสายตา เงาของหญิงสาวพวกนั้น ดูสูง ผมยาวลากพื้น ไม่มีเท้า และลอยได้ เขาค่อยๆถอยหลัง แต่กลับรู้สึกเหมือนฝ่าเท้าติดกับพื้นดิน ดินกลายเป็นโคลน โคลนกลายเป็นเถาวัลย์อ้ายบ่ไปไสแล้วเด้อ อยู่นำเฮาเถาะเสียงหญิงสาวคนหนึ่งพูด แต่แววตานั้นว่างเปล่า ราวกับไม่มีดวงวิญญาณอยู่ภายใน บังบดคือผีที่บ่ได้อยู่อีกโลก แต่ว่าอยู่ซ้อนโลกกับเฮา ปราชญ์ชาวบ้านผู้หนึ่งเคยเตือน